หลังจากเรากำหนดบริษัทใหม่เรียบร้อยแล้ว คุณลองสังเกตตรงกรอบสีเทาด้านล่างบรรทัดที่สอง บรรทัดที่เขียนว่าที่เก็บข้อมูล ลองสังเกตที่ตัวสุดท้าย จะแสดงเป็นชื่อที่เก็บข้อมูลของบริษัทที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ในบริษัทดังกล่าว ถ้าเกิดยังมีข้อมูลบางตัวติดค้างอยู่ คุณสามารถทำการลบข้อมูลทั้งหมดทิ้งได้ โดยไม่ต้องไปไล่ลบทีละหน้าจอของการทำงาน ในตัวโปรแกรมมีการเตรียมเมนูในการล้างข้อมูลทั้งหมดออกให้ เมนูที่ใช้ทำงาน ให้คุณคลิกที่เมนูอื่นๆ เลือกข้อที่ ห้า เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ ในตัวโปรแกรม Express จะแบ่งประเภทของแฟ้มข้อมูลออกเป็น สอง ประเภทใหญ่ ๆ ด้วยกัน แฟ้มข้อมูลประเภทที่ หนึ่ง คือแฟ้มข้อมูลที่เป็นข้อมูลหลักหรือว่า Master File หมายถึงรายชื่อลูกค้า รายชื่อผู้จัดจำหน่าย รายชื่อสินค้า รวมทั้งผังบัญชีทั้งหมด ส่วนแฟ้มข้อมูลประเภทที่ สอง เราเรียกว่าแฟ้มรายการเคลื่อนไหวทางด้านรายการค้า หรือ Transaction File หมายถึงเอกสารต่างๆ ที่คุณมีการเปิดเข้าไปในระบบของตัวโปรแกรม ดังนั้นในหน้าจอของการเปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ คุณสามารถกำหนดค่าโดย ถ้าในส่วนของแฟ้มที่ต้องการจะลบ คุณมีการติ๊กถูกเข้าไปข้างหน้าข้อมูล หมายถึงว่าคุณต้องการลบข้อมูลทั้งสองแฟ้มนั้นออก โปรแกรมจะทำการลบข้อมูลตัวที่เป็น Master File และ Transaction File ออกทั้งหมด ทำให้บริษัทดังกล่าวกลายเป็นบริษัทว่างเปล่า ไม่มีข้อมูลใด ๆ เลยทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดคุณต้องการจะลบเฉพาะ Transaction File แต่ต้องการเก็บ Master File เอาไว้ในการทำงานถัดไป คุณสามารถกำหนดค่าโดยการปล่อยแบงค์ว่างไว้ที่หน้าข้อที่ต้องการ โดยไม่ต้องติ๊กถูกเข้าไป ในที่นี้จากเงื่อนไขที่เรากำหนดเอาไว้ของการกำหนดบริษัทใหม่ เราบอกว่าต้องการให้บริษัทดังกล่าวเป็นบริษัทว่างเปล่าทั้งหมด ไม่ต้องการฐานข้อมูลใด ๆ ทั้งสิ้น ยกเว้นตัวเดียวที่เราต้องการก็คือ ผังบัญชีตัวอย่างของโปรแกรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราควรจะกำหนดค่าโดยวิธีการใดคะ ใช่ค่ะ คุณจะต้องทำการติ๊กถูกในทุกๆหัวข้อ ยกเว้นผังบัญชี เพราะเราต้องการเก็บผังบัญชีของโปรแกรม Express เอาไว้ ดังนั้นให้คุณทำการติ๊กถูกเข้าไปในทุกหัวข้อค่ะ ยกเว้นผังบัญชีเท่านั้น จากนั้นอย่าลืมตรวจสอบค่าต่างๆ ว่าเป็นไปตามที่คุณต้องการแล้ว แล้วจึงคลิกที่ตกลงด้านล่าง โปรแกรมจะขึ้นข้อความยืนยันการทำงานอีกครั้งหนึ่งให้คุณคลิกที่ตกลง จากนั้นโปรแกรมจะทำการลบข้อมูลทั้งหมด โดยเหลือเฉพาะผังบัญชีเท่านั้น สังเกตการทำงานของตัวโปรแกรม หลังจากเขาทำงานเรียบร้อยแล้วจะกลับมาสู่หน้าจอเมนูหลักของการทำงาน